สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเก็นชินนะครับ หลังจากที่ได้ระเบิดอารมณ์ไปประมาณ สาม คลิปก็กลับมาเป็นโหมดนุ่มนวลนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเคลียร์อารมณ์กันหมดแล้วก็ทำใจได้แล้วเรียบร้อยครับผม หัวข้อในวันนี้ครับมาเป็นสาระกันบ้างดีกว่า ก็คือเรื่องของ การกางโล่ฮะ วันนี้จะพูดถึงตัวกางโล่ที่เป็น shield ให้กับตัวละครฝ่ายเรานะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันก็คือ โนเอล ดาบใหญ่ธาตุหิน ดิโอนา ธนูธาตุน้ำแข็ง ซินหยาน ดาบใหญ่ธาตุไฟ และจงลี่ หอกธาตุดิน โอเคครับผม มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ที่เราจะพูดคุยในวันนี้ ซึ่งเราจะไล่ไปทีละตัวว่าแต่ละตัวเนี่ย มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง มีแนวทางการเล่นยังไงบ้าง ทำไมถึงควรเอามาใช้กางโล่ให้กับตัวละครของเรา เป็น support ที่ดียังไง เริ่มที่ตัวแรกครับ โนเอล โนเอลนั้นถ้าบอกว่าเป็น support เต็มที่ก็พูดได้ไม่เต็มปาก เพราะเวลากด Ultimate Sweeping Time ครับ damage ของโนเอลจะพุ่งสูงมาก คือเป็นตัว ดี พี เอส จะจ๋าได้เลยช่วงที่กด Ultimate เนี่ย แต่พอไม่มี Ultimate ก็ตีเบานะเข้าใจกัน ซึ่งเมื่อทำ damage ได้ กางโล่ได้ และฮิวเพื่อนได้เนี่ย โนเอลจึงเป็นตัวที่เรียกว่าค่อนข้างจับฉ่าย แต่ดีนะ เป็นจับฉ่ายที่ดีต่อสุขภาพ คือขาด damage โนเอลก็ช่วยได้ ขาดเลือดโนเอลก็ฮิวได้ อยากได้โล่โนเอลก็กางได้ เป็นคุณ mage ที่แสนดีครับ ถ้าเกิดให้แนะนำทำอย่างน้อยหนึ่งดาวผมแล้วคุณจะรักโนเอลมากขึ้น วันนี้เราพูดถึงเรื่องโล่เป็นหลักครับ ดังนั้นมาดูโล่โนเอลกันหน่อยดีกว่า โล่โนเอลครับเกิดจากการกด skill ธาตุ Breastplate ครับผม กดปุ๊บติดปั๊บไม่ต้องกดชาร์จให้เสียเวลา skill นี้เนี่ย จะ สร้างโล่ขึ้นมา ดูดซับ damage ได้ เพิ่มขึ้นตามค่า defense ของโนเอล แปลว่าถ้าเกิดคุณมี Artifact Defense เยอะๆยัดใส่โนเอลไว้ กางโล่โนเอลก็หนาขึ้น กด ultimate โจมตีของโนเอลก็แรงขึ้น ดังนั้นเนี่ย เรื่องโล่ของโนเอลครับ หนาแน่นอนไม่ต้องห่วง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์จาก defense บวกกับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ยิ่งคุณทำ defense หนาเท่าไหร่เนี่ย โล่โนเอลยิ่งหนาเท่านั้น และที่สำคัญครับโนเอลสามารถฮิวให้เพื่อนได้ด้วย เพราะเมื่อกด skill Breastplate กางโล่ปุ๊บ เมื่อโนเอลโจมตีครับ จะสามารถฮิวให้เพื่อนได้ตามค่า defense ยิ่ง defense เยอะยิ่งฮิวเยอะ ก็คือได้ทั้งกางโล่ save ชีวิต ตัวเองและเพื่อนที่เปลี่ยนตัวออกมา และสามารถฮิวให้เพื่อนได้ด้วย เมื่อรวมทั้งสองข้อนี้เข้าด้วยกันครับ กางโล่ได้ฮิวได้ เรื่องของตัว support เนี่ยโนเอลผ่านแน่นอน ส่วนการทำ damage จาก skill Sweeping Time คือเป็นของแถมของผม มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดแบบเฮ้ยผมไม่มีดาบใหญ่ดีๆทำไงดีเล่นโนเอลดีไหม ไม่ต้องคิดมากครับ เอา Artifact Defense มาเยอะๆนะ ใส่โนเอลกางโล่ให้เพื่อน เท่านี้โอเคแล้ว พูดชมมาเยอะมีข้อเสียไหมเออมันต้องมีข้อเสียสิ ข้อเสียใหญ่สุดนะครับก็คือการกางโล่ของโนเอลเนี่ย มี cooldown ยี่สิบสี่ วิ แต่โล่โนเอลอยู่ได้แค่ สิบสอง วิ แปลว่าโล่โนเอลจะแตกก่อน cooldown เสร็จเสมอ คุณไม่สามารถกดโล่โนเอลได้อย่างต่อเนื่องได้ นี่คือข้อเสีย การเล่นโนเอลที่ดีครับ ต้องเลือกจังหวะกดโล่ดีๆ เพราะโนเอลเนี่ยเป็นตัวละครที่กางโล่ได้ดี แต่ cooldown นานที่สุดในกลุ่มตัวละครกางโล่ทั้งหมดนะครับ ตัวถัดมาครับดิโอนาโลลิน่ารัก หูแมวธาตุน้ำแข็ง ใช้ธนูเป็นอาวุธ ในสายตาของผมผมมองว่าดิโอนาเนี่ยเป็นตัว support สายกางโล่ที่น่าจะดีที่สุดในเกมในตอนนี้แล้ว ไงงั้นน่ะ โล่หนาเหรอ เปล่าดิโอนามีความยืดหยุ่นในการใช้โล่ครับ คุณสามารถกดแค่ครั้งเดียว ปล่อย Icy Paw แบบ สองอุ้งเท้า อันนี้เนี่ย damage ไม่แรง โล่ก็ไม่หนา แต่ใช้ได้เรื่อยๆ เพราะ cooldown แค่ หก วิ โล่อยู่ได้ สามจุดหก วิ รออีก สอง วิก็ได้ cooldown วนใหม่แล้ว หรือถ้าเกิดคุณบอกว่า เฮ้ย ผมไม่ชอบโล่บางๆ อยากได้โล่หนาๆทำยังไง ให้คุณกด skill ธาตุค้างครับ ดิโอน่าจะยิง Icy Paw ไป ห้า นัด โล่จะหนาขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ได้ถึง สิบสอง วิด้วย แต่อันนี้จะ cooldown สิบห้า วินะ นานกว่าอันแรก ดังนั้นคุณสามารถเลือกได้ไง ระหว่างโล่แบบถี่ๆแต่บาง กับโล่แบบหนาๆแต่ cooldown นานหน่อย เลือกได้เลยครับ นี่คือข้อดีของดิโอน่า นอกจากนั้นครับ ถ้าคุณปลด Ascension หนึ่ง ให้ดิโอน่าได้ เมื่อเราใช้ Icy Paw กางโล่แล้ว ตัวละครในโล่จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงลด stamina ที่ใช้งานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย มี benefit คุ้มมากตรงนี้ ถ้าถามว่าดิโอน่าให้คุ้มเรื่องการกางโล่จริงเนี่ย ควรปลดกลุ่มดาวไหม ควรนะ ปลดอย่างน้อย สอง กลุ่มดาวครับ เพื่อให้ตัวของ Icy Paw เนี่ยแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และตัวของโล่เนี่ยครับ รับ damage ได้มากขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นอกจากการกางโล่แล้วดิโอน่ายังสามารถ heal เพื่อนได้ด้วย skill ultimate ก็คือ Elemental Burst อะ Signature Mix ครับ เอช พี ดิโอน่าเยอะเท่าไหร่ การ heal ของ skill นี้ยิ่งเยอะเท่านั้น ผลคือดิโอน่าเนี่ยเป็น support แบบเต็มๆ กางโล่ให้เพื่อนได้ เพื่อนเดินเร็ว stamina ใช้น้อยลง และยัง heal เพื่อนได้ด้วย เนี่ยแหละครับเป็นผลที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอยากได้ตัว support แบบกางโล่จริงๆนะดิโอน่าเป็นตัวที่น่าปั้นที่สุดแล้วในตอนนี้ ตัวที่ สาม ครับ ซินหยางธาตุไฟ ใช้ดาบใหญ่เป็นอาวุธ ในหมู่ตัวกางโล่ทั้งหมดครับ ซินหยางถือว่าใช้งานง่ายที่สุดแล้ว มันง่ายยังไงเหรอ คือได้มาปุ๊บ ไม่ต้องอัพกลุ่มดาว ได้ตัวเดียวพอ อัพเลเวลอย่างเดียว ให้น้องเขาขึ้น Ascension สี่ ครับ เมื่อกางโล่ด้วย Sweeping Fervor ที่เป็น skill ธาตุสำเร็จครับ ตัวละครที่ถูกโล่นั้นปกป้องอยู่ จะได้รับ Physical Damage บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ damage ขาวเวลาโจมตีปกตินั่นแหละ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งแรงนะ ขอแค่กางโล่สำเร็จเอง แล้วถ้าเกิดว่าโล่นี้แตกผลหายไหม หาย ทำไงให้โล่หนาขึ้น เพิ่ม defense ครับ โล่ของซินหยาง จะหนาขึ้นตาม defense ตัวละคร ซึ่งแน่นอน Artifact Defense เราเหลือกันเยอะอยู่แล้ว ถ้าไม่กินซะก่อน ให้เอาไอ้พวก Artifact Defense เนี่ยแหละครับ ยัดที่ซินหยางไว้ โล่จะได้หนาๆอยู่ได้นานๆ แล้วข้อเสียมีไหมเออ ฟังดูมันใช้งานง่ายเกินไปป่ะ ข้อเสียต้องมี มีครับ โล่ของซินหยางครับ อยู่ได้ สิบสอง วินาที แต่ cooldown สิบแปด วิ แปลว่าคุณควรกางโล่ก็ต่อเมื่ออยากเอาตัว damage เนี่ย มาฟันโจมตีศัตรูเท่านั้น พอแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะถึงจังหวะที่ต้องโจมตีกายภาพนะ ก็เอาซินหยางมากดกางโล่แล้วเปลี่ยนตัวเอาตัว damage มาตีตีให้เรียบร้อย พอโล่แตกครับรออีกหกวิปรับเอาซินหยางมากางโล่ใหม่ได้เนี่ยแหละครับ ในหมู่ตัวกางโล่ทั้งหมดครับซินหยางเนี่ย เป็นตัวที่ cooldown กางโล่รองบวยบวยสุดคือโนเอลยี่สิบสี่วิซินหยางคือสิบแปดวิถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวที่แบบกางโล่ได้หนาๆหน่อยเนี่ยซินหยางอาจจะไม่เหมาะและอีกอย่างคือซินหยาง heal ไม่ได้ได้แต่กางโล่เพิ่ม damage เป็นตัว support แบบกางโล่สายโจมตีครับไม่ใช่สายป้องกันไม่ใช่สาย support ตรงๆ ในเรื่องของการ heal เพื่อน ถ้าอยากได้ damage เพิ่มเติมซินหยางน่าสนใจนะครับและเป็นธาตุไฟด้วย และก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ พี่จงลี่สุดหล่อเท่ธาตุดินใช้หอกเป็นอาวุธ ตัวของจงลี่นะครับ ใช้งานยากสุดในการกางโล่ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเขากด skill ปุ๊บโล่โผล่เลย พี่จงลี่ต้องกด skill ธาตุค้าง ชาร์จพลัง แล้วระเบิดออกมาเพื่อสร้างโล่ครับผม ถามว่าดีไหม ข้อดีของโล่พี่จงลี่คือ มันหนา หนาโคตรและหนามาก เป็นจุดที่เรียกว่าเออต้องชมอะ ถ้าเกิดกดปุ๊บแล้วโล่โผล่เนี่ยอาจจะได้รับความชมมากกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่ต้องกดชาร์จได้บางทีโดนตบหลังหักระหว่างกดชาร์จมันก็เซ็งถูกป่ะ แล้วคราวนี้เนี่ยโล่นี้มีดียังไง ดีตรงที่ว่า cooldown มันแปลกที่สุดในหมู่โล่ทั้งหมดครับ คือโนเอลเนี่ย โล่อยู่ได้สิบสองวิ cooldown ยี่สิบสี่ ดิโอน่าเนี่ยโล่สิบสองวิ cooldown สิบห้า ซินหยางเนี่ยโล่สิบสองวิ cooldown สิบแปด แต่พี่จงลี่ครับ โล่ยี่สิบวิ cooldown สิบสองเฮ้ย อันนี้ต้องชมนะเว้ย ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ มันคือสิ่งที่ดีของจงลี่เลยอะว่าเฮ้ยโล่เนี่ยวนง่ายที่สุดในหมู่ตัวกางโล่ทั้งหมดแล้ว ถ้าคุณไม่หน่วงจนเกินไปมี จังหวะกางโล่ตลอดไม่โดนขัดจังหวะนะครับ นี่คือตัวกางโล่ที่ดีที่สุด ผมไม่ได้ อวยอะไรเป็นพิเศษนะ อ้างอิงจากความเป็นจริงคือมันกางโล่ได้ดีมากๆ แล้วโล่ของจงลี่นะครับ คิดจากค่า เอช พี แปลว่าถ้าเกิดคุณปั้นจงลี่ เอช พี เยอะๆเนี่ย โล่จะโคตรหนาเลย แล้วคุณก็รู้กันดีว่า เอช พี มันปั้นง่ายกว่า Defense นะ เออ เอช พี เนี่ยมันปั้นให้มันเยอะๆเพื่อเอามาเป็นตัวคูณเนี่ยได้ง่ายกว่า Defense เว้ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวโล่หนาๆครับ จงลี่เนี่ยถูกต้องไม่ผิดหวัง แต่เราต้องมีคำว่าแต่ แต่การจะแสดงพลังของพี่จงลี่ได้แบบเต็มที่นั้น คุณต้องมีกลุ่มดาวอย่างน้อยสองและอย่างเต็มที่คือหก คุณต้องมีกลุ่มดาวหกครับ ถึงจะให้โล่จงลี่เนี่ย แสดงพลังได้เต็มที่ เพราะเมื่อกลุ่มดาวครบหกครับ เมื่อกางโล่แล้วโดน damage ครับ damage ที่โดนครับ จะเอาไปฮิวให้กับตัวละครนั้นๆ What คือมันดีนะเว้ย คุณกางโล่แล้ว ไม่โดน damage ไม่พอ ศัตรูทำ damage ใส่โล่เรา เราได้ฮิวอีก แม่งโคตรดีเลยนะเว้ยอันนี้ต้องชมนะ แต่อยู่ไหน กลุ่มดาวหก แล้วพี่จงลี่กี่ดาว ห้าดาว ให้ปลดตัวละครห้าดาว ให้มีกลุ่มดาวครบหกเนี่ย มันบ้าไปแล้วคุณ มันไม่ใช่ป่าวะ คือ อ่ะ อันนี้เอาแบบ ข้อมูลเลยนะ มันดีเว้ย ถ้าคุณปลดจงลี่หกดาวได้ มันดี มันเก่งเว้ย อันนี้ไม่เถียง มันเก่งเรื่องการกางโล่มากๆ เพราะนี่คือคลิปเรื่องการกางโล่ เราจะพูดถึงเรื่องโล่เป็นหลักครับ ถ้าให้พูดถึงตัวกางโล่ทั้งหมดเนี่ย แล้วไม่โดนขัดจังหวะด้วยนะ จงลี่คือตัวกางโล่ที่ดีที่สุด หนาที่สุด และวนกางโล่ได้รัวที่สุดด้วย สุดท้ายนี้ ระหว่างตัวกางโล่ทั้งหมดสี่ตัว ควรใช้ตัวไหนครับ ถ้าคุณทำจงลี่หกดาวได้ เลือกจงลี่ครับ เรื่องกางโล่แกเด็ดจริงๆ ขอแค่มีจังหวะกางโล่ไม่โดนขัดเนี่ย นี่คือตัวกางโล่ที่หนาที่สุดในเกมแล้ว และวนมาใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วย ถัดมาครับถ้าเกิดคุณอยากได้เรื่องของ damage เพิ่มเติมจากการกางโล่ ไปเล่นซินหยางครับผม physical damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับ มันแรงขึ้นจริงๆ ถ้าเกิดคุณเป็นตัวทีมที่เน้น damage ขาว ไม่เน้น combo ท่าไม่เน้นท่า skill ท่าแล้วเนี่ย ซินหยาง work แต่ถ้าเกิดทีมคุณใช้ skill ธาตุบ่อย ไม่เน้นการโจมตีปกติเป็น damage ขาว ตัดซินหยางทิ้ง ถัดมาครับ ใช้งานได้ครอบคลุมง่ายๆ ไม่เรื่องมากครับดิโอน่ากดแล้วติดเลย มีโล่ให้เพื่อน เพื่อนเดินเร็วขึ้น stamina ใช้น้อยลงดิโอน่าครับ แถมมีฮิวให้เพื่อนด้วย แล้วในกรณีที่อยากได้ตัวที่กางโล่ได้เป็นรองไม่ได้อยากตัวกางโล่หนาๆจัดๆแต่อยากได้ตัวทำ damage ได้ด้วย มีฮิวให้เพื่อนได้ด้วยโนเอลครับผม เป็นตัวที่แบบค่อนข้างครบเครื่อง แต่ข้อเสียคือนั่นแหละ ทั้ง ultimate แล้วก็ทั้งเรื่องของ skill กางโล่เนี่ยมัน cooldown นานไปหน่อย เนี่ยฮะทั้งสี่ตัว ที่วันจริงๆไงก็ต้องยอมรับแหละเรื่องกางโล่เนี่ย จงลี่ยืนหนึ่ง ลองมาในความคิดผมนี่ยกให้ส่วนของดิโอนาถัดมาคือโนเอล ส่วนซินหยางเนี่ย เฉพาะทางถ้าคุณเล่นทีมกายภาพเนี่ยซินหยางดีสุด แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นทีม damage กายภาพครับตัดซินหยางทิ้งเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นข้อมูลให้การตัดสินใจของคนฟังนะครับ สงสัยอะไรคุยได้ในคอมเมนต์ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ไว้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย